นะคะเนี่ย ช่างใหญ่ รถเหยียบน็อตนี่ ได้ถอดล้อเนาะ อยู่ไสนี่
เข้าเมืองพล
เข้าเมืองพล เดินทางกลับบ้าน รถเหยียบน็อตนะจ๊ะพี่น้อง เหยียบน็อตมันบ่เป็นไอ้นี่เนาะ เขากำลังไอ้นี่ให้ มันเป็นอะไรนะ ตะปู ตะปูหรือน็อต
สกรู
ตะปูสกรูเนาะ ไหนข้างไหน
ข้างนี้
ข้างไหนจ้ะ
นั่นไง
นี่ดิ น่ะ เออ พอดีเลย
ปะไหมคะ เพราะว่ามันมีชุดยางอะไรปะ หรือว่ายังไง
มีอยู่ครับ
อ๋อ บ่จ้ะ ถอดล้อ งวดนี้ต้องมานี่พี่น้อง